Estate Corner ลำปางทรัพย์ที่ 102 ขายบ้านพร้อมสวนผลไม้บนที่ดินราชพัสดุอำเภอเมืองลำปาง พื้นที่รวม 6 ไร่ 60 ตารางวา ตัวบ้านพร้อมอยู่ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว สวนผลไม้และต้นไม้เศรษฐกิจหลากหลาย ต้นสักทอง 260 ต้น อายุ 30 ปี ลำไยออกผลแล้ว 50 ต้น มะม่วง ทุเรียน เงาะ อะโวคาโด กาแฟ มะนาว เรมอน โกโก้ ทำเลปังใกล้เมืองลำปาง ใกล้โรงแรม เขลางค์นคร ใกล้สวนสาธารณะหนองกระทิง ใกล้โรงพยาบาล ลำปาง ใกล้ตลาดหลักเมือง วัดดัง แหล่งท่องเที่ยว รายล้อมด้วยคาเฟ่ เซเว่น ตลาดชุมชน เอกสารครบพร้อมโอน ซื้อแล้วสามารถดำเนินการเช่าที่ราชพัสดุและโอนเปลี่ยนชื่อผู้เช่าได้ทันที รายละเอียดค่าเช่าที่ดิน เพื่อการเกษตร เดือนละ 1,198 บาท ปีละ 7,374 บาท เพื่อที่อยู่อาศัย เดือนละ 117 บาท ปีละ 1,404 บาท ราคาขายเพียง 2 ล้านบาท เหมาะสำหรับอยู่อาศัยทำสวนเกษตรพอเพียง หรือใช้เป็นบ้านพักตากอากาศ สงบร่มรื่นวิวธรรมชาติเดินทางเข้าเมืองง่าย บ้านสวยฟังก์ชันครบราคาดีทำเลโดนแบบนี้หาไม่ได้บ่อย ติดต่อ Estate Corner ลำปาง โทร 092 491 3934 Line ID 092 767 6317